สวัสดีครับทุกคน Bearzeed Cooking Show มาแล้วครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดข้าวโพดหมูยอรสแซ่บนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะ พอดีเนี่ยเมื่อวานผมซื้อทั้งหมูยอแล้วก็ข้าวโพดไว้นะครับ เลยเอามาทำเป็นเมนูข้าวผัดนะ ถ้าอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนเนี่ยมาลองติดตามชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราเตรียมวัตถุดิบเป็นหมูยอนะครับ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่น ข้าวโพดก็ซื้อมาจากเซเว่นเช่นกัน อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะครับ เป็นต้นหอมผักชี และไข่ไก่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ วัตถุดิบหมูยอกับข้าวโพดเนี่ยผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการหั่นซอยต้นหอมกับผักชีก่อนนะครับ อย่าเรียกว่าซอยดีกว่า เรียกว่าหั่นดีกว่า เพราะว่าท่อนใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะแกะตัวหมูยอแผ่นๆนี้ออกนะครับ เอามาเรียงให้เสมอกัน และทำการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ดูไปตามคลิปได้เลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ เวลากินเนี่ยมันจะดีมากๆเลย เพราะว่าทุกคำที่เราตักเข้าปากเนี่ยมันจะมีหมูยอและข้าวโพดแบบแน่นๆเลย ต่อไปจะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนี่ซื้อมาเป็นฝักนะ ตอนแรกอะผมมาสั่งเป็นที่เป็นแบบถ้วยนะครับ ที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มีนะครับ หมดเลยต้องเอามาหั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็แข็งนะครับ ก็เลยต้องใช้มีดอิโต้ หรือว่ามีดใหญ่ๆเนี่ยสับลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการผ่าข้าวโพดให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ และเราก็เอามือเนี่ยขยำๆให้มันแตกตัวออกนิดนึงนะครับ มันจะได้เป็นชิ้นเล็กๆนะ ดูตามคลิปไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งกระทะกันนะครับ ติดเตาแก๊สนะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยพอนะครับ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ใส่หมูยอกับข้าวโพดลงไปได้เลยครับ นี่ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตัวหมูยอเนี่ยสุกนะครับ แล้วก็ตัวข้าวโพดเนี่ยสุกเกรียมนิดนึงนะ จะบอกว่าถ้าเราผัดแบบเกรียมๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ไข่ไก่ลงไปครับ หนึ่งฟอง ตอนแรกหยิบมาสองฟอง คิดว่าจะใส่สองฟอง แต่ว่ากินฟองเดียวก็พอ เพราะว่าเมื่อเช้ากินไปแล้วนะครับ ทำการเกลี่ยๆไข่ออกนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวสุกนะครับ เมื่อไข่เซ็ตตัวสุกแล้วเราจะใส่ข้าวสวยลงไป วันนี้เรากินข้าวสวยไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเรากินเป็นมื้อเย็น หนึ่งทัพพีก็พอนะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลทราย และซอสปรุงรสครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะบอกว่าไม่ต้องใส่ซอสปรุงรสมากนะครับ เพราะว่าตัวหมูยอเนี่ยมีรสชาติที่ค่อนข้างเค็มนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีหั่นลงไปได้เลยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ โอ้โห ควันขึ้นกลิ่นหอม ยั่วยวนเตะจมูกมากๆเลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆกับเมนูข้าวผัดหมูยอข้าวโพดรสแซ่บนะครับ นี่ที่มานำเสนอในวันนี้ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดมานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอน